เมนูเมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูของคลิปวิดีโอ คลิปพ่อแม่พันธุ์และคลิปลูกเพาะ ในส่วนของพ่อแม่พันธุ์และลูกเพาะนะครับ จะมีคลิปอยู่แล้วนะครับ แต่สามารถเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ คลิกที่เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีพ่อแม่พันธุ์ให้เลือกนะครับ ชื่อคลิปวิดีโอของเรานะครับ ผมก๊อปมาเลยนะ ผมจะใส่พ่อพันธุ์ที่ชื่อทับทิมสยาม เข้าไปที่การแชร์นะ ไปที่คลิป ไปที่แชร์ นะครับ แล้ว copy link มาเหมือนเดิมนะครับ คลิกแล้วก็คลิกขวา คัดลอก มาที่เว็บของเรานะครับ เราคลิกขวาวาง นะครับ ทึกและกลับไปยังรายการ ตอนนี้เราเพิ่มคลิปไอ้ พ่อไก่ทับทิมสยามไปเรียบร้อยนะครับ เราไปดูหน้าเว็บไซต์นะ หน้าเว็บไซต์ของเรา เราก็ไปที่ดูที่พ่อไก่ของเรานะครับ พ่อพันธุ์ ตรงนี้จะเป็นเมนูต่างๆด้านข้างนะครับ ไปที่พ่อพันธุ์ก่อน ครับ ไอ้ตัวนี้นะครับที่เราเพิ่มคลิปเข้าไป คลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นรายละเอียดของพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น อันแรกก็เป็น นะครับ นี่คลิปที่สองนะครับ ที่เราใส่เพิ่มเติมเข้าไปคือไอ้ตัวนี้นะครับ มีรายละเอียดขึ้นมา ครับ รอแป๊บนะครับ อินเทอร์เน็ตช้านะครับวันนี้ ด้านล่างนะครับมาแล้ว ด้านบนจะเป็นคลิปที่ใส่จาก ตรงพ่อแม่มาพ่อพันธุ์เลยเนาะ ด้านล่างก็คือคลิปเพิ่มเติมนะครับ จะใส่กี่คลิปก็ได้นะครับ เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ก็จะมาเรียงเรียงต่อกันนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวเดียวกัน มีหลายคลิปก็หลายคลิปนะครับ เรียบร้อย